กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Flash Party นะฮะซึ่งเกมนี้เป็นตัวเกม Early Access อยู่นะท่านผู้ชม Early Access ก็คล้ายๆกับ Demo นั่นแหละคือตัวเกมนี้ยังไม่สมบูรณ์นะว่าง่ายๆยังไม่เต็มอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครเจอบั๊กก็เกมก็ยังไม่เต็มนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้นะรูปแบบเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้นะซึ่งต่อสู้แบบ 2D นะถ้าเกิดจะให้ผมพูดก็คล้ายๆเกม Brawlhalla ในคอมท่านผู้ชม เกม Brawlhalla ในคอมคืออยู่เกมของ Steam นะสามารถไปโหลดเล่นกันได้ฟรีผมบอกเลยเล่นกับเพื่อนนี่มันมากส่วนเรามาอยู่กับเกมนี้ฮะนี่ตัวละครที่ผมใช้นี่ฮะเป็นผู้หญิงฮะหัวเป็นแอปเปิลนะ <laughs> ไปเราไปดูตัวละครเลยตัวละครก็คือค่อนข้างน้อยนะท่านผู้ชมมีแค่8ตัวเองตัวละครเริ่มต้นเราก็มีประมาณ3ตัวนะฮะ นี่ตัวนี้3ตัวนี้เป็นตัวละครตั้งต้นที่ก็ดีอยู่ถ้าเกิดคนเล่นตามจริงมันก็ไม่ได้เก่งเอ้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวที่ตัวละครหรอกท่านผู้ชมมันอยู่ที่ฝีมือว่าง่ายๆเลยนะส่วนตัวผมก็ชอบตัวนี้นะเป็นตัวชื่อว่าโซเฟียนะอ่านผิดขออภัยนะ เป็นตัวที่ combo มันมากคือเล่นแล้วแบบติดใจอะแต่ถ้าเกิดเราโดนฝั่งเขา combo คือค่อนข้างหัวร้อนนะนี่ถ้ามีเรื่อง shop อะไอ้พวกเศษตังก็เก็บหายากเหมือนกันนะท่านผู้ชมไอ้เศษนี้ก็คือเอาไว้อัพตัวเกรดตัวละครให้มันแข็งแกร่งขึ้นอะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูอัพเกรดนะซึ่งเศษยังไม่พอนะ นี่การอัพเกรดก็จะบวกแค่ damage เพิ่มขึ้นนะ damage โบนัสเพิ่มขึ้นป้องกันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะ มา แล้วก็เราไป มีระบบเกมนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นเหมือน Warrior Pass อะไรประมาณนั้นนะเล่นไปเรื่อยๆฮะ season Confine Party ฮะ ประมาณนี้เอาเพื่อเอาของอะไรประมาณนี้แล้วก็มีนี่ เลเวลอันนี้เป็น rank นะฮะท่านผู้ชมเกมนี้มันเป็นมี rank ด้วยผมลืมบอก ก็คือเล่น rank ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้ตัวละครนะนี่330คะแนนแต้มอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลองไปดูคน rank สูงๆเลย rank สูงๆนี่คนนี้เลย PK Fire ฮะโอ้โห rank คะแนน10,000อะคือเล่นมานานน่าจะนานพอสมควรเลยนะ นี่ฮีโร่อันดับหนึ่งฮะโซเฟีย ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อะ ตัวก็แล้วแต่นะ ใครจะดูตัวไหนใครเล่นเยอะก็ดูได้นะ นี่ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม เราไปเล่นกันเลยดีกว่ามีโหมดด้วยนะสำหรับโหมดเกมนี้ก็มี 1-1 ฮะ 2-2 แล้วก็โหมด Brawl นะเกม Brawlhalla ที่ก็เขียนแบบนี้นะ BRAW ฮะแต่ส่วนฮาร่านี่ผมไม่แน่ใจเขียนยังไงนะลืม ไม่ได้เล่นเกมนั้นนานไปเราลองไป 1-1 กันเลยดีกว่า ถ้าเกิดผมเล่นกากขออภัยนะจริงๆเพราะผมก็เพิ่งเล่นโหลดได้วันนี้เองนะคือผมโหลดวันนี้แล้ว cast วันนี้เลยอะ เพิ่งเวล2เห็นท่านผู้ชมดูเห็นนะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เวลตัวละครอะเพิ่งเนี่ยและคะแนน rank เพิ่ง200เองเนี่ย มาละ นี่ฮะอุ้ยเจอมิโกะฮะ มาแล้ว เข้าสู่เกมครับผมจังหวะนี้ครับ ทางฝั่งของมิโกะครับ ผมดูของ combo ฮะแล้วก็งัดขึ้นฮะ งัดขึ้นครับผมสวยสวยสวย โอเค combo อู้เขาจุกเขาจุกเขาจุก แล้วก็งัดขึ้นนะท่านผู้ชมนี่ตัว combo ตัวนี้ก็ง่ายๆนะตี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 เสร็จแล้วก็งัดขึ้นนะนี่โดนแล้วเห็นไหม โกงมาก นี่นี่ยังไงเป็นไงล่ะ นี่ อุ้ยอุ้ย นี่แหละ ความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมไอ้มิโกะเนี่ยเห็นไหมมันจะทุบแล้วทำให้เราติด stun เว้ย นี่ฮะเราก็ต้องหาวิธีแก้มัน นี่อู้มันโกงมากมายกขึ้นครับผมแล้วจังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยววน นี่ตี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 เห็นไหมหลอดมันจะมีหลอดอะ เปอร์เซ็นต์เลือดเห็นไหมท่านผู้ชมตอนนี้ขีดแดงเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้าผมตกเหรอโอ้ ไม่อะไรของกูวะเนี่ยตกตายแบบเออเลย โอเคครับ ยิ่งหลอดเปอร์เซ็นต์บนหัวเรามากเท่าไหร่ก็มีโอกาสตายสูงเมื่อนั้นนะท่านผู้ชม มีโอกาสบินสูงเอาว่าง่ายๆเลย ตีตีตีตอนนี้แค่ 27% ก็ตายยังไม่มีโอกาสตายหรอกคือตายยากอะยกเว้นจะตกตายเหมือนผมเมื่อกี้ นี่นี่เหมือนคนนี้จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะท่านผู้ชม ยังไม่ค่อยชินกับตัวนี้มั้งเขาเลยแบบ combo ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าคนเล่นมิโกะเป็นก็โคตรเก่งเลยพูดเลย นี่ผมก็ใส่ combo เข้าไปยั้งไปใส่ผู้เล่นใหม่ รอให้ลงมาแล้วเราก็ฟาดขึ้นฮะ ฟาดขึ้นครับผมเรียบร้อยชิวอ่ะ ตอนนี้ผมว่าชิวละ combo ฟาดขึ้นแล้วก็ดึงครับผมงัดเขาเรียกว่างัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดขึ้น ลงมาลงมาก็งัดอีกรอบนึง ลงมารอจังหวะแล้วก็งัดไม่โดน อุ้ยโดน combo แล้ววะ มาใส่ครับผมแล้วก็งัดขึ้นคือ combo คือผมบอกเลยตัวนี้คือแบบ พูดง่ายนะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ผมพูดเลยทุเรศ <laughs> มันเป็นตัวเกรียนมากอ่ะมันโกงอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยมันก็แค่ใส่อย่างเงี้ย คือตีตีตีเห็นไหมตีเลื่อนเลื่อนเลื่อนพอตีโดนปุ๊บแล้วก็กดงัดอ่ะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ตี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 ครับแล้วก็งัดขึ้นประมาณนี้นะ combo มันง่ายๆอ่ะตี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 แล้วก็งัดขึ้นถ้าเกิดไม่โดนก็ตีใหม่แล้วก็งัดขึ้นใหม่ นี่เปอร์เซ็นต์150อะนะ งัดขึ้นครับอู้ยังไม่ตาย เลือดประมาณ 200% มั้งถึงจะแบบที่ถ้าเกิดเขายังไม่หล่นจริงๆนะประมาณ 200% เขาก็น่าจะตายนะฮะ นี่เขา combo ผมเลยเห็นไหม อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะกูปิวโอ้โหเอาแล้วไง เรียบร้อยฮะจะตายยังตายเฮ้อะจริง ตายเฮ้อะ โอ้โหเลือ เรียบร้อยครับผมชนะฮะ นี่เสร็จชนะไป1เกมอะพอเราชนะก็จะได้แต้มแรงมานะได้แค่10เองนะท่านผู้ชมคิดดูคนเมื่อกี้มีคะแนน 10,000อะ เล่นประมาณ1,000 กว่ารอบนะฮะ โคตรโหด เล่นไปได้ยังไงไม่หลับไม่นอนหรอ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะ เล่นให้ดูอีกสักตาแล้วกันนะท่านผู้ชม เราไปโหมดไหนดีอะ นี่แล้วกันนะโหมดบราวน์นะไปเริ่ม กดแมทนะเล่นอีกสักตาให้มาเจอแมทนะฮะ อุ้ย โหมีเจ้าเป็ดฮะ โอ้ผมนี่เป็นตัวละครคือพูดง่ายๆเป็นตัวละครแรกๆเลยอะส่วน คนอื่นนี่คือเล่นไปไกลมาก อันนี้คือโหมดอะไรอะ อ๋อน่าจะโหมดตะลุมบอลนะท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็เนียนฮะ แล้วก็เนียน เนียนฮะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยจะล่วงจะล่วง เนียนฮะ ให้เขาตีกันไปแล้วก็ แอบไปชิวๆฮะ นี่นั่งรอนั่งรอ <laughs> โคตรเกรียนอะ มาเราไปบวกเลยดีกว่า นี่ครับผมงัดขึ้นฮะ ไปมันๆกันหน่อย โหดูเขาเล่นดิเขาเล่นกันแบบโฟมากอะ โอ้ผมโดนวะ งัดขึ้นครับผมโดน2เป็นไง เขาเรียกว่า two tap two tap งัดขึ้นฮะโดนอีกหนึ่ง งัดขึ้นอีกทีไม่โดนฮะ เฮ้ยตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของพวกเขาคือแบบ ปิ่มๆเฮ้ยเมื่อกี้มีคนตกตายฮะเฮ้ยผมจะตกโอ้โดนคอมโบ โอ้ผมโดนว่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะ เมื่อกี้ไอ้เป็ดมันยิงอะไรวะน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดท่านผู้ชมใครรู้ว่าตัวไหนเก่งก็สามารถบอกผมได้นะ อุ้ยตายหนึ่งฮะตายหนึ่งผมเก็บหนึ่งผมเก็บหนึ่ง เฮ้ยมันมามันมามันมาอู้อู้โห skill อะไรกันเยอะแยะเลยอะ นี่ไงงัดขึ้นเขาเรียกว่างัดขึ้น two tap two tap มาดิ ต่อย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 แล้วก็ งัดขึ้นไม่โดนไม่ได้งัด เฮ้ยไอเป็ดตายแล้ว ไอเป็ดตายตอนนี้โอ้โหจะตายแล้วโดน combo เอามีคนร่วงอีกหนึ่ง เคจุกก่อนนะฮะจุกก่อน นี่ครับงั้นคือหนึ่ง รอจังหวะให้เขาลงมาฮะ เราไม่ต้องรีบฮะ นี่ครับจังหวะเขาลงมาแล้ว งัดขึ้นฮะ สวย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  งัดขึ้นไม่โดน รอจังหวะให้เขาบวกกันไปก่อนนะ <laughs> ทุเรศมากนี่งัด โจแล้วก็งัดขึ้นฮะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง งัดขึ้นฮะไม่โดนอุ้ยจุกจุกจุกตียังไงล่ะเจอสเต็ปงัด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 อู้ผมจะตายว่ะ ไม่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ งัดขึ้นฮะ โดนไปหนึ่ง งัดขึ้นไม่โดน เอาแล้วไง งัด โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่ง งัดขึ้น ไม่ตาย งัดขึ้น โดนหนึ่งโดนหนึ่ง สวย combo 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 โดนสอง ว้าว คือตอนกูเก่งมาก กูเก่งมาก อื้อหือ อื้อหือ combo ยับ combo ยับ แตกหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว combo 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 โดนอีกหนึ่งฮะ โห กูเก่งมาก กูเก่งมาก เออ ชมตัวเองก็ได้ว่ะ งัดขึ้นฮะ โดนอีกหนึ่ง เฮ้ย ตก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  โอ้โห ผมตกตาย ไม่เป็นไรฮะ ชีวิตผมยังเหลืออีกตั้ง2ชีวิตแน่ เฮ้ย เหมือนมีคนจะตกตายว่ะ เรียบร้อย เหลือผมกับมันแล้วว่ะ โอ้โห แล้วมันเหลือตั้ง200เอ้ย มันเหลือพลังชีวิตตั้งนิดเดียวฮะ ผมว่ามันไม่น่ารอดว่ะ ดูดิ นี่ combo เลย combo ไปเรื่อยๆฮะท่านผู้ชม นี่ไง ตายซะ ตายเฮ้ยจริง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เฮ้ย ไม่ตายจริง ตายเหอะจริงๆพ่อ ตาย ตายเหอะ เฮ้ย มึงดวงมึงแข่งจังอะ ตายแล้วล่ะ ปิดชีพ เอาไม่ตาย ไม่โดน ประเด็นคือวืดไง ตาย โอ้โห ทางคนต่างเล่นกาก เดี๋ยวผมตีให้แม่งเลือดหมดเลยดีกว่ามั้ง มา ตี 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 ตายเถอะ ไม่ตาย เฮ้ย แสดงว่าเลือดมันไม่ได้หมด200นะ งัดขึ้น ไม่โดน ตายครับผม อ๋อ เลือดประมาณ220กว่านะ โอเค ชนะสักที เรียบร้อยฮะ ตัวเกมก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะโหลดเล่นก็ไปโหลดได้ในเกมแท็บๆนะ นี่มีกล่อง พอเล่นเสร็จก็มีกล่องให้เปิดนะ ตอนนี้ก็จะไม่เอาแล้วกันเก็บเศษไปก่อนนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือนี่มีเศษตั้ง50อะนะ แล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดใครชอบผม อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วก็ผมบ๊ายบายฮะ